ครับคลิปนี้เฮาสิมาเว้าถึงเรื่องพระเครื่องนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวย อ่าประสิทธิโกพี่น้องครับ อำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาครับวัดตะโกพี่น้องครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ท่านผู้ชมนำเด้อนะครับพี่น้องป้องปาย เมื่อเดที่พ่อนนำพี่น้องมารู้จัก วัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยประสิทธิโกครับ วัดตะโก อำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาครับ <coughs> ขออภัยครับพี่น้อง นี่คือเหรียญ ยอดนิยมนะครับพี่น้องครับหนึ่งในเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อรวยที่หาได้ยากและมีมูลค่าสูงพี่น้อง อ่าบางท่านว่าเป็นพระที่สร้างในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี่คือสีแพงเพิ่นว่า แพงครับ เหรียญหนึ่งหลายหมื่นครับเป็นแสนก็มีครับแต่พูดถึงเหรียญทองคำบ่ต้องเว้าฮอด นะครับพี่น้อง มีหลายรุ่นนะครับแต่ว่า ผมนำเหรียญรุ่นนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพราะว่า มันหาได้ยากครับราคามันแพง นี่คือเหรียญ รวยยั่งยืนนะครับนะครับรวยยั่งยืนอ่า หรือว่าก็เอิ้นเหรียญแอปเปิลนะพี่น้องครับนะฮะ มันเป็นโทรศัพท์เด้อ เหรียญรวยยั่งยืนครับไม่ใช่เหรียญแอปเปิลเอ้ยไม่ใช่แอปเปิลโทรศัพท์นะฮะเขาเรียกว่าแอปเปิล นะครับ เห็นไหมฮะลงยาพี่น้องครับ สวยงามมากนะฮะอันนี้เลี่ยมพลาสติกไว้นะฮะ คงสี่เหลี่ยม เกินหลายปีเนี่ยพี่น้องครับพลาสติกนี่ เหรียญนี้เก็บไว้ดูแล้วนะครับ เป็นเหรียญลงยานะครับ อายุเก้าสิบเอ็ดปีนะครับนะฮะ เหรียญรวยยั่งยืนนะครับพี่น้องสีมัวๆจากหน่อยหนึ่งพี่น้องครับ เบิ้งสังเกตตัวนี้ฮะ ผลลงทองเลยครับ ก่อนสิลงยานะฮะ สังเกตดูยันนะครับพี่น้องครับต้องบ่เบอร์นะครับยันต้องไม่เบอร์นะครับแล้วก็ ให้สังเกตนาหลวงพ่อรวยนะครับพี่น้องครับ สิเป็นเงาเงาจังหน่อยหนึ่งให้ต้องวิความคมชัด ของเก้นี่สังเกตลูกตาให้ซ่องลูกตาก่อนนะครับถ้าผู้สิเล่นนะ ถ้าลูกตาในบ่มีนะครับมันบ่ค่อยติดนะฮะก็แกะซิลิโคนสิบ่ค่อยติดเพราะเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยเห็นไหมฮะดูนะครับจะต้องหน้าตาต้องเหมือนหลวงพ่อรวยแล้วก็ เอ่อ นี่ฮะ คิ้วไอ้ตรงตรงหน้าผากเนี่ยความย่นนะฮะ นะครับก็ต้องมีคมชัดหูแต่อันนี้จะลงยากสิเบิ้งยากแน่ถ้าเกิดว่าเหรียญบ่ลงยานี่ก็ ก็สิเบิ้งง่ายนะครับสิเป็นสัน อายุเก้าสิบเอ็ดปีนะครับนี่ เหรียญแอปเปิลนะครับ อ่าเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะเพื่อนว่านะ นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ ให้สังเกตตรงนี้พี่น้องครับ โค้ด นะฮะ โค้ดนะครับ ที่มีเลขโค้ดตรงนี้ครับเก้าสิบเอ็ดเห็นไหมครับ ตรงนี้ฮะ เก้าสิบเอ็ด ปีนะฮะต้องเป็นเลขโค้ดที่ตอกนะครับพี่น้อง เป็นเลขโค้ดที่ตอกนะครับอ่าเบิ่งสังเกตให้ดีว่ามันจะมีเสียนมีอย่างมันจะมีความลึกนะครับเป็นธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าพวก ที่เขาไอ้ดึงซิลิโคนนะฮะหรือว่าอะไรมันจะไม่สวยมันจะไม่เป็นเบอร์เบอร์บางอันก็บ่ติด แล้วก็สังเกต นะฮะนี่ฮะสังเกตตรงนี้นะครับจะมีบาร์โค้ด นัมเบอร์เลขที่ ว่าอ่าองค์ที่เท่าไหร่นะครับเขาจะตอกตรงนี้ นะฮะ เพื่อนว่า สร้างบ่หลายนะครับ สองพัน กว่าองค์นะเขาว่างั้นนะ บอกว่า สองพัน เท่าไหร่ผม สองพันห้าร้อย องค์บ่ผมผมบ่ฮู้นะถ้า หมายเลขโค้ดเกินนี้ก็ นะฮะ ก็มีสิทธิ์เกเหมือนกันนะครับ เพิ่นว่าให้เบิ่งหมายเลขบาร์โค้ดพร้อมแล้วก็เบิ่งการเจาะเบิ่ง การตะไบการหยังนะฮะมันจะมีสิ่งมีหยังเขานะครับอันนี้คือเบสิกแต่ว่าบอกถึงว่าเขาต้องเบิ่ง หมายเลขโค้ดที่อยู่ตรงนี้ฮะไกลต้องคมชัด นะครับ มีคนเชื่อว่าหลวงพ่อรวยนะครับเขาเรียกว่าพระหลวงพ่อรวยนี้นะครับ เกี่ยวกับการค้าขายเมตตาโชคลาภนะครับ ไปยัง ท่านถึงมีไก่นะครับบางท่านก็ว่าเอ๊ะ เป็นอย่างหลวงพ่อรวยคือสิมีไก่ ท่านเกิดปีไก่นะครับปีละกานะครับอืมเนี่ยฮะเห็นไหมฮะจะมีโค้ดตัวนี้เก้าสิบเอ็ดนะฮะ แล้วยันต้องคมชัดนะครับ ยันต้องคมชัดไก่ต้องคมชัด ความคมชัดของเหรียญนะครับ แล้วก็ลงยาได้สวยงาม ถ้ายาเก้นี่สิบ่คือนะพี่น้องครับนี่เป็นลงยาสมัยเก่า นะครับเวลาเฮาถูกแดดนะเห็นป่ะครับถูกแดดถูกแสงนะฮะมันจะมี ก็เรียกว่า สีสันนะครับแปลกตาแล้วก็สวยงามนะครับความคมชัดนะครับ นี่คือเป็น เหรียญ ยอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับ ประสิทธิโก วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาครับพี่น้อง ขอบคุณครับทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมนะครับนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนคลิปนี้นะครับคงสิจบทำนี้พี่น้องเด้ออ่าเดี๋ยวเจอเจอกันคลิปหน้า ขอทุกท่านมีความสุขขอให้หลวงพ่อรวยนะครับ อ่าคุ้มครองนะครับให้พี่น้องป้องปายทุกคนเจริญเจริญครับเฮงเฮงปังปังทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ